ราศีมังกรเป็นคนหนักแน่นรอบคอบชอบวางแผนเป็นคนที่มีความกล้าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเงียบขรึมช่างจินตนาการอาจจะออกแนวเพ้อเจ้อบ้างมีวาทศิลป์ดีค่ะเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากแต่ก็มีอารมณ์อ่อนไหวขี้น้อยใจ ราศีกุมเป็นคนรักอิสระนะคะไม่ชอบการผูกมัดค่ะหรือว่าผูกพันกับใครนานๆเป็นคนชอบช่วยเหลือแล้วก็ support คนรอบข้างมักชอบวางอำนาจชอบการเป็นผู้นำค่ะบางทีเนี่ยก็บงการชีวิตของคนอื่นมากจนเกินไปปรับตัวเข้ากับคนรอบข้างและสังคมได้ดีนะคะเป็นคนที่มีชีวิตคู่แบบไม่ค่อยราบรื่นแต่ก็ไม่เคยกลัวหรือว่าเด็ดขาดกับความรักเลยค่ะราศีมีนเป็นคนชอบเก็บตัวนะคะไม่ค่อยยุ่งหรือว่าสุงสิงกับใครชอบเรื่องแบบลึกลับลี้ลับนะคะและก็สิ่งที่ต้องค้นหาค้นคว้าวิจัยมักมีปัญหาเรื่องของความรักคู่ครองเป็นคนมีความอ่อนโยนค่ะสามารถปรับตัวเข้ากับคนรอบข้างได้ดีเป็นผู้ฟังที่ดีมีความอดทนแต่ก็มีจิตใจที่เปราะบางชอบเก็บความรู้สึกค่ะราศีเมษค่ะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมากๆต้องการเป็นที่หนึ่งเหนือคนอื่นให้ได้เลยค่ะมีนิสัยเอาแต่ใจตัวเองกล้าหาญไม่กลัวตายอารมณ์ร้อนชอบเอาชนะเป็นคนที่มักจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะแม้ว่าจะเปลี่ยนงานบ่อยก็ตามแต่ทั้งหมดค่ะก็เป็นไปเพื่อความก้าวหน้าทั้งนั้นนะคะราศีพฤษภเป็นคนหนักแน่นค่ะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงไม่วิ่งตามกระแสนิยมค่ะชอบมองหาช่องทางในการหาเงินการทำมาหากินเป็นคนทำงานได้หลายประเภทมากๆเป็นคนขยันค่ะจึงทำให้มีเงินเก็บแล้วก็มีเงินใช้จ่ายได้แบบไม่ขัดสนเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดแต่เวลาทำอะไรเนี่ยก็จะตั้งใจทำอย่างจริงจังค่ะราศีเมถุนเป็นคนที่หาความแน่นอนไม่ค่อยได้เลยนะคะส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนพูดจาดีมีสองบุคลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นคนมีความรู้ความสามารถเป็นคนที่รักการเรียนรู้ตลอดเวลามักจะหาความรู้ใหม่ๆใส่ตัวเองเสมอเลยค่ะในยามที่มีปัญหาเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาช่วยปลอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตลอดเลยค่ะ ราศีกรกฎนะคะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายมากๆชอบดราม่าค่ะจู้จี้จุกจิกขี้น้อยใจเกินพอดีเป็นคนที่มักจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้ง่ายมีแรงกดดันจากครอบครัวเป็นคนสู้ชีวิตนะคะมีอุปสรรคในชีวิตบ่อยมากรวมไปถึงมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขอยู่บ่อยๆด้วยดวงเนี่ยมักจะสร้างความร่ำรวยหรือว่าความมั่นคงด้วยความสามารถของตัวเองค่ะ ราศีสิงห์เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะเป็นคนไม่ค่อยหยุดนิ่งชอบหาอะไรทำตลอดเวลามีจินตนาการสูงด้วยค่ะเอาแต่ใจตัวเองบ้างในบางครั้งเป็นคนแพ้คนใจดีดวงเนี่ยจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานแต่มักจะผิดหวังเรื่องคู่หรือบางคนนะคะไม่เคยสมหวังเลยสักครั้งหนึ่งแก้ไขปัญหาด้วยการถือศีลห้าให้มั่นคงได้ค่ะ ราศีกันค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะลำบากในช่วงต้นของชีวิตนะคะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตค่ะ ดวงเนี่ยจะร่ำรวยได้ก็เพราะความสามารถแล้วก็ความพยายามของตัวเอง จะไม่ได้รวยเพราะโชคช่วยเลยค่ะ มีนิสัยเงียบขรึม ไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่ชอบวิจารณ์เรื่องของชาวบ้านค่ะ ชอบแต่งตัวแล้วก็รักสวยรักงามค่ะ ราศีตุลเป็นคนรักสวยรักงามนะคะ ชอบเรื่องของการแสดง ศิลปะ ดนตรี จิตใจเนี่ยรักความเสรี มีความอิสระ เป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วก็ความซื่อตรง ไม่ชอบเอาเปรียบใครค่ะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบด้วย เป็นคนเงียบขรึม รักความยุติธรรม เป็นคนสง่างาม องอาจ แล้วก็รักความเป็นระเบียบ มีคำพูดเฉียบคม คารมกินขาดเลยค่ะ ราศีพิจิกเป็นคนค่อนข้างจะดูลึกลับแล้วก็น่ากลัวนะคะ บางทีอาจจะโผงผางมีอารมณ์ดุร้ายไม่เบา ชอบเก็บตัว ไม่ชอบเข้าสังคม ชีวิตเนี่ยมักจะมีความวุ่นวายอยู่เสมอ จะมีปัญหาเรื่องชู้สาวเกิดขึ้นบ่อยมาก เป็นคนมีเสน่ห์กับเพศหญิงนะคะ โดยเฉพาะหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงค่ะราศีธนูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุจริงนะคะ เป็นคนมีเหตุมีผลและก็มีคุณธรรมค่ะ เป็นคนมีความรู้เรื่องชีวิตคู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสมหวัง มีดวงแต่งงานหลายครั้งค่ะ เป็นคนมีมานะนะคะ เก็บเล็กผสมน้อย ไม่ชอบเอาใจใคร แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ ไม่เอาเปรียบคนรอบข้างค่ะ